สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีเมถุนทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบห้า กรกฎาคม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ในรอบของเดือนพฤษภาคมปี หกสี่ ค่ะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาเปิดไพ่ไปพร้อมกันเลยนะคะ เรามาดูความหมายของไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ ไพ่ใบที่หนึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะ หยิบได้เป็นไพ่สองดาบ เป็นปัญหาและอุปสรรค ช่วงนี้นะคะ การติดต่อประสานงานเรื่องเอกสารต่างๆ อาจจะล่าช้าไปนิดนึง เพราะว่าอาจจะมีเอกสารไม่ครบหรือกระบวนการต่างๆนะคะ ถ้ายังไม่ได้รีบร้อนอะไรมากนะ ก็อยู่ในช่วงที่ตัดสินใจนะคะ หรือตรวจสอบก่อนค่อยส่งอีกรอบ หรือว่าค่อยนำเสนออีกรอบนะคะ ช้าแต่ว่าชัวร์นะคะ ใบที่สองเป็นเหตุการณ์รอบๆตัวและสถานการณ์ทั่วไปนะคะ ใบที่ห้าจะเป็นฐานส่งเสริมหรือว่าสิ่งที่ช่วยเหลือจะพยากรณ์พร้อมกัน เพราะว่าเป็นด้านความรักอารมณ์ครอบครัว ณ ปัจจุบันนะคะของคุณจะรู้สึกแฮปปี้นะ ท่านใดที่โสดจะได้พบเจอคู่ คู่รัก เพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ หรือมีเกณฑ์ได้แต่งงานหรือว่าได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน แต่ที่ผ่านมาลึกๆช่วงนี้บางท่านนะ ชอบนึกถึงความหลังต่อให้คุณแฮปปี้อะไรต่างๆนะ แต่ความหลังของคุณนะมันทำให้ถ้าคุณอยู่คนเดียวนะคะ คุณจะคิดแต่สิ่งที่ผ่านมาหรือบางท่านนะ เขาเรียกว่าน่าชื่นอกตรมนะคะ อยู่คนเดียวแล้วจะมีความคิดเหงาเศร้าเปล่าเปลี่ยวเดียวดาย อาจจะมีเกณฑ์ได้ไกลกันจากครอบครัวหรือคนรัก อาจจะเป็นการงานหรือว่าเรื่องเรียนทำให้คุณได้ไกลกันนะ แต่โดยทั่วไปไม่ต้องกังวลนะคะ ท่านที่โสดมานานนะ จะได้พบเจอกัลยาณมิตรที่ดีแน่ๆค่ะ ใบที่สามสิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวังหยิบได้เป็นไพ่จัสตินนะคะ ไพ่ใบนี้ก็จะมีคนสนับสนุนด้านการงานหรือท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับราชการจะโดดเด่นเป็นพิเศษเลยช่วงนี้นะคะ จะมีผลงานโดดเด่นได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่ง หรือท่านใดที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องคดีความหรือไม่ได้ทำงานราชการนะมีเกณฑ์นะคะได้ติดต่อประสานงานแน่แต่ถ้ามีคดีความในช่วงนี้นะคะ ผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกนะไม่มีใครสามารถช่วยเหลือท่านได้เพราะว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ความยุติธรรมนะคะต่อให้โดนกลั่นแกล้งหรืออะไรต่างๆนะก็ไม่มีใครทำร้ายตัวท่านได้แต่ถ้าท่านทำผิดนะคะก็คือต้องว่าไปตามนั้นนะเราก็จะได้รับการลงโทษนะคะใบที่สี่ฐานส่งเสริมหรือว่าสิ่งที่ช่วยเหลือหยิบได้เป็นไพ่แปดเหรียญเป็นไพ่การเงินและหลักทรัพย์ช่วงนี้นะคะโชคลาภการเงินก็เริ่มดีขึ้นมาแล้วนะคะเริ่มเก็บเงินได้เริ่มเป็นปึกแผ่นถ้าคิดจะร่วมหุ้นลงทุนนะก็ยังอาจจะนิ่งไว้ก่อนทำคนเดียวทำคนเดียวก่อนหรือถ้าถ้าแบบว่ามันอยู่ในกระบวนการหรืออะไรต่างๆนะยังไม่ต้องรีบร้อนนะคะเงินถ้าเราไม่ใช้มันก็ไม่บูดไม่เน่านะเก็บไว้ก่อนสะสมประสบการณ์ก่อนดูแนวทางก่อนอาจจะเป็นช่วงกลางเดือนก่อนก็ได้นะคะแต่ว่าโชคลาภนี้มันมันมีเข้ามาแหละแต่อาจจะแล้วแต่บุญและวาสนาของแต่ละบุคคลนะคะจากการเสี่ยงโชคก็พอได้อยู่นะไพ่ใบที่หกเป็นเหตุการณ์ในอนาคตก็จะหยิบได้เป็นสามถ้วยนะคะด้านความรักและครอบครัวอย่างที่บอกไปนะไพ่ใบที่สองก็เป็นไพ่ดีนะคะความรักของชาวเมถุนในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีที่โกรธกันทะเลาะกันก็จะกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งบางท่านมีเกณฑ์เป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะคะท่านใดที่เจ็บป่วยอยู่ก็จะมีเกณฑ์กลับมาฟื้นฟูหายดีแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งนะคะทางด้านสุขภาพเลยมีโอกาสได้ไปงานเลี้ยงรื่นเริงสังสรรค์ได้พบเจอกับคนที่มาจากแดนไกลหรือเป็นชาวต่างชาติก็ว่าได้นะคะช่วงนี้คนโสดต้องแต่งตัวคือต้องเนี้ยบทุกวันนะเผื่อแบบบังเอิญเจอคนที่ถูกชะตาแบบคือระหว่างทางอ่ะคุณต้องพร้อมตลอดเวลาเลยนะคะใบที่เจ็ดตัวปัญหาหรือว่าสิ่งที่เราสงสัยหยิบได้เป็นไพ่โดยชาลอตนะคะไพ่ใบนี้เดือนนี้เป็นเดือนการต่อสู้เป็นเดือนขุนพลเหน็ดเหนื่อยนะบางท่านอาจจะไปได้ใช้ ได้ไปใช้ชีวิตในต่างแดนคนเดียวหรือต่างจังหวัดคนเดียวทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องเรียนนะคือมีเกณฑ์ได้ไป ต่อสู้เหน็ดเหนื่อยคือต้องพึ่งพาตัวเองอะนะคะเป็นเดือนขุนพลเป็นเดือนนักรบที่เหนื่อยเดือนที่เหนื่อยแต่มันเหนื่อยนะแต่มันก็แบบไม่ได้รุนแรงหรือว่าไม่ได้ร้ายแรงอะอืมนะคะก็ยังมีคนที่คอยเข้าใจมีคนคอย support อยู่เพราะฉะนั้นนะคะช่วงนี้นะให้เราพยายามรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงแต่ว่าเดือนนี้คุณจะไม่เจ็บไม่ไม่ป่วยเพราะคุณเป็นขุนพล คุณต้องพร้อมออกสนามรบตลอดเวลา เพราะฉะนั้นร่างกายของคุณแข็งแรงตลอดทั้งเดือนค่ะ ใบที่แปด สิ่งที่ช่วยส่งเสริมภายนอกจากคนรอบข้างนะคะ หยิบได้เป็นไพ่เจ็ดดาบปัญหาและอุปสรรคช่วงนี้เคลื่อนไหวตัวด้วยความระมัดระวังนะคะ อยู่ผิดที่ผิดเวลาอะไรที่ผิดขอให้คุณเอาตัวเองออกมาจากจุดนั้นเสีย ตรงไหนที่มันเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายอะไรต่างๆนะ ลองดูนะคะว่ามันอาจจะถูกต้องไหม มันอาจจะโดนว่าร้ายไหม หรือมีคนนำเรื่องปวดหัวไพ่ใบนี้นะคะ ขอให้คุณเคลื่อนไหวด้วยความระมัดระวังคิดให้รอบคอบก่อนนะคะ ไพ่ใบที่เก้านะคะ ก็จะเป็นเด็กถือถ้วยนะคะ เป็นความรักอารมณ์และครอบครัว อ่า ช่วงนี้นะ ยังมีภาวะและก็ความกุ้มใจกับเด็กหรือกับบุตรหลานและก็บริวารอยู่นิดนึงนะคะ อาจจะ เขาเรียกว่ามีสถานการณ์ใหม่ๆเข้ามาเหมือนเด็กอะตอนนี้นะคะ มันจะมีความตื่นตัวตลอดเวลาช่วงนี้ตัวคุณนะ รู้สึกจะมีอุดมการณ์และความฝันเอาเสียมากๆเลยนะคะ แต่อาจจะมีอารมณ์ขี้น้อยใจบ้าง นิดๆหน่อยๆ แต่โดยรวมนะ โดยรวมก็ถือว่าดี แต่ถ้าบุตรหลานและก็บริวารช่วงนี้ยังไม่สามารถไว้ใจอะไรได้มากนะ แต่ว่าเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะ แต่ว่ายังไม่ค่อยมีความละเอียดรอบคอบสักเท่าไหร่ค่ะ ใบที่สิบ เป็นบทสรุปของเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะ ได้เป็นห้าไม้เท้านะคะ ช่วงนี้การงานหรือการเรียนจะฟาดฟันต่อสู้กันนิดนึง อยู่ในช่วงที่ดุเดือด อย่างที่บอกไปอ่ะ ถ้าเป็นทหารตำรวจนี่คือออกสนามรบเลย อาจจะมีล่าช้าบ้าง อยู่ในช่วงที่คุณควรรอบคอบ ใช้สติสมองปัญญาทุกสิ่งทุกอย่าง อย่าให้อารมณ์เหนือเหตุผล เพราะมันจะเกิดความรุนแรงนะคะ แต่ปัญหาที่มีเข้ามานะ มันอาจจะไม่ได้ใหญ่หรือว่าให้ล้มละลายหรือมีเคราะห์มีกรรมอะ เพียงแค่อาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ เป็นปัญหาที่สามารถแก้ไขได้ แต่มันอยู่ที่ตัวคุณแหละว่าถ้ามันผิดนะ ขอให้คุณก้าวออกมาแล้วก็มาคิดวิเคราะห์ใหม่ เริ่มต้นใหม่นะคะ ก็จะสรุปดวงชะตาของชาวราศีเมถุนในเดือนพฤษภานะคะ ด้านการงานช่วงนี้รู้สึกว่าจะเหน็ดเหนื่อยนะคะ ต่อสู้ใช้ชีวิตมีเอ่อต่อสู้และใช้ชีวิตเพียงลำพัง แต่ก็มีคนคอย support อยู่ แต่เขาจะ support ในกรณีที่คุณถูกต้องเท่านั้น คุณทำความผิดนี่ไม่มีใครช่วยเหลือคุณได้เลยนะคะ อาจจะมีฟาดฟันกันบ้างกับในแผนกทั้งเรื่องเรียนเรื่องอะไรต่างๆ บุตรหลานบริ เอ่อ บุตรหลานหรือว่าบริวารลูกจ้างนะ ก็ยังไม่สามารถที่จะไว้ใจได้นะ แต่เป็นคนซื่อสัตย์นะคะ แต่ดวงจะถูกโฉลกกับชาวต่างชาตินะ ทั้งด้านการงาน หรือติดต่อประสานงานนะคะ ด้านเอกสารก็จะมีความล่าช้าบ้างนะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ ทางด้านความรักคนโสดในเดือนนี้มีเกณฑ์ได้พบเจอคนที่ถูกใจพบเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ มีเกณฑ์ได้ไปงานเลี้ยงเรื่องเดินสังสรรค์นะ แต่ก็ยังมีบางอารมณ์ที่นึกถึงความหลังเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นคนที่อ่อนไหวนะคะ อาจจะได้พบเจอชาวต่างชาติหรือคนที่มาจากแดนไกลให้ถูกชะตากัน มีเกณฑ์ได้แต่งงานหรือได้มาใช้ชีวิตร่วมกันด้วยนะคะ เกี่ยวกับด้านการเงิน การเงินในช่วงนี้นะคะ การร่วมหุ้นลงทุนก็ยังพอได้ แต่อาจจะติดขัดอยู่บ้าง แต่ถ้าเป็นไปได้นะทำคนเดียวไปก่อนนะ ทำคนเดียวไปก่อนนะคะ หรืออาจจะก่อนที่จะทำนะให้พิจารณาให้รอบคอบก่อน ยังไม่ต้องด่วนตัดสินใจนะคะ การร่วมหุ้นลงทุนนะคะ ด้านสุขภาพช่วงนี้ในเดือนนี้นะ เดือนพฤษภานี่ไม่ต้องเป็นห่วง ตัวคุณแข็งแรงเนี่ยเพราะว่าคุณต้องพร้อมออกรบตลอดเวลานะคะ ท่านใดที่เจ็บป่วยก็จะกลับมาฟื้นฟูแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมถุนในเดือนพฤษภาคมนะคะ ขอให้ท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดี คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองค่ะ สวัสดีค่ะ